ครับ ตัวเลข เรือชอบเหรอ ชอบเหรอ สุดยอดจริงครับสายเขียวมาถึงเปิดเลยครับ
แต่ตัวนั้นนะ ตัวไหนอยู่ในกระเป๋าไหม
จัดเลยครับมาถึง
อยู่ในกระเป๋า
โอ้ เน่เล้ง นี่แรงอยู่อ่ะแรงอยู่หัวพานแต่เดี๋ยวแม่ว่าเรื่องแท้นี่กินเนี่ยกินจริงกันเนี่ย
ไปเช้าเราสอนเขาพูดทันไหม ไอ้เราสอนเขาพูดทันไหม
เสือปานนะครับเสือปานนะครับ โอ้ แน่นอนจริง เก็บก่อนเก็บก่อน
ไอ้หัวนั่นหัว ยังไม่เหมือนกัน ยังไม่เหมือนกัน
สวัสดีจัดเลยครับ
เดี๋ยวลองนะ
ให้บิ๊กมาถ่ายดี
เด็กมาถ่ายความเชื่อ
เจ้าเจ้า
บิ๊กมาถ่ายความ
บิ๊กมาถ่ายวิดีโอบ้า เย็นแม่ชิ่งชิ่งก่อน เจออะไรลูกพี่ เย้ ยากจริง โอ้
ปลาอะไรวะ
ไม่รู้ ทำไมมันตักอย่างนี้วะ เบรกแข็งไหมวะเนาะ 2.5 นี่ไม่ค่อยชับเหรอ โอ้ย
ว่าทำไมมันนิด
เออ
เราวิ่ง
ไปก่อน แล้วมาพันของเราเหรอ ฮะ อุบัติ ใครยอมแล้ว
ไม่เดิม ถอยเลยนะ ไม่เดินมาบนใต้ วิ่งวิ่ง ลองมาดิโอ้ใจ อย่า
ลงแล้วแล้วเดี๋ยวอะไรวะ
จังหวะนั้นตรงนี้พอดีลูกปลา เราคุยว่ามีว่าไงตอนนั้นทำว่ามา
สาว
โอ้ปลาพัน
โอ้ ต้นจ้า บิ๊กลาก ตัดช่องแล้ว เร็ว
ไม่แต่ชกไม่แก้ง่ายไหนมันตี
เฮ้ยตัดเดี๋ยวหวยแล้วมั้ง เฮ้ย หัวก็มา เปิดปากถึงไหน ปลาอะไร ปลาอะไรวะ
ว้าวแล้วปลาบ่อ
เปลี่ยนเหยื่อกันใหญ่เลยครับติดปลาดาว
ฟาว
ปลากิน
ได้มาทุกวันแล้ว ได้มาตลอดเลย ได้มาตลอดเลย
จัดไป แดงเฉย พอนัดไป
นี่แลปลากินนะ
เตียดแล้วนี่อันนี้
เออบอกไปก่อนเลย
อืม
เดี๋ยวละมึง
เตียดแล้วนี่
โอ้ย
โอ้หางเข็ง ถึงแล้ว โอ้ มันใช่ไหมแล้ว ขอบคุณครับ เมาวิหายเลย
บอกแล้วอย่านั่งวนผมรถ
หางแข็งยักษ์
มาก่อนที่ก่อนดิ
เอาก่อน ปลามันอยู่ด้านใน เอระวังตีน
คนก่อน หัวท้ายดิ
เป็นไปเยอะหมดแล้ว
หางแข็งครับ ขอบคุณครับ โอ้ยงัดอีกแล้ว โอ้สอสายเขียวงัดอีกแล้วสอสายเขียวงัดอีกแล้ว
ทำเลยกูเอง
ตามสเต็ปเลย
คิวดีกว่านี่ คิวดีกว่า
ลัดคิวเฉย คาดว่าเป็นตัวแล้วไต่ ปลาเร่ปลาเร่
จงมั่ง
จ้องมองอ่ะ เหยียบคันทิ้งก่อน
ยังมั่งเลย
เอาขึ้นเร็วแล้วนี่ตกของเราก่อนแล้วนะมันนั้น
ไปไกลว่าจงมั่ง
เดี๋ยวไปเก็บวางแล้วนี่ ไม่ขึ้นบนเลย
เป็นไปแก้มบางแล้วเหรอ
โอ้
เอ๊ะเกมบ้าง
ไม่ยอมขึ้นเว้ย
เกมบ้างเกมบ้าง
เกมบ้างเหรอ
มา
มาแล้วมาแล้ว เก็บวางจริงเว้ย100 นัด
ก็จริง
เดี๋ยวมานี่ชักไปแก้มบางเหรอ
กินดี อุ้ยตัวแรกก็หลุดแล้ว
พี่น้องนะ
ไม่กูไปแล้ว
ปลาอุ้ยชัด
หนักแล้วหนาว
ๆหนักแล้วแล้วอันนี้ อย่างไรลึกวะ
ไม่กินเดี๋ยวก็ต้องมากิน ไม่กับคุณ
พุทธมันกระพุน
ลงปัญญาคุณ หันไปก่อน
ลอยแล้ว
ยืนตรงกลาง
โอ้ยสุดยอด ไต่หุ่นนี้ยักษ์ไม่เพชร ไป
โอ้ย โทษไปหัว
ลึงลังเหรอไอ้ นั่นไปไหนแล้ววะ
ตึงเกมนัด
ไม่ยอมหลุดเว้ย
ให้เหลือได้ เออ
อุตส่าห์สวิงช้าๆแล้วไม่ยอมหลุด
ให้เหลือได้ ทางแต่ตั้มเลยเหยียบปลาวิ่งเลย ยังไม่เต็มอีก
เนาะ ฮะ
เยอะเลยเหรอ
เขียวอ่อนเขียวอ่อน
วันเดียวจบแล้วกูเลยแล้ว
สู้นะ ช่วยนะช่วย
ตั้งเก่ง
โอเค
ตามที่ผม
30ขอบคุณครับ
ไปแล้ว
ผมทำงานเลย ทำงานทีแรก
บอกเลยว่าสิ
กินดีครับ
ดูดลบไปเนี่ย
อยู่เลยนะ อัดแน่นแล้ว
คนโอนเลย
เพื่อนต้องมาแล้ว
กล้องมันลันอยู่ หาว เริ่มบางแล้ว
อุ้ยรถ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวซ่าเรียบ
ตัวเมื่อกี้
ตัวมึงว่ามันตก
<laughs> โอ้
ไอ้
ไหน ใหญ่ครับใหญ่ตัวนี้ ตัวใหญ่กว่าเกือด
โอ้เหยื่อหายแล้วนี่
เรียบร้อย
โอ้อยู่
หลุดเล่นแล้ว เอ๋ขอบคุณครับยักษ์ไม่เพชรครับ เอาหลุดอีกแล้วมาแล้วมา บอกนับ ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่มีอะไรแล้วนะ
เห็นไหมว่าถ่ายคลิปไม่ได้ตก เดี๋ยวมาตกกัน พอกูเปลี่ยนยาเล็กกินยาใหญ่กันเผือมา เนี่ยเดี๋ยว ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปแป๊บนึง
เลยตายไปตัว
มาหัวเดี๋ยวมา
ไหนต้องเชื่อก่อนนะ
เดี๋ยวเก็บก่อน ฉับไปเนี้ย
เสียใจ
ติดหางไหม โอ้ยมันโดนแล้วตั้มโดนอีกแล้ว ตั้มก็โดนนะ เอาละถ่ายวิดีโอก็ได้วะ ขึ้นเลยวะนะ
ดูออนไว้เดี๋ยวก็โดน
ครับ หัวท้ายหัวท้าย ขึ้นมา เก็บบางยักษ์ครับ โย่
เหยียบแน่โย โยโย
เยอะ
ดูจากในตาข่ายแล้วกัน
เริ่มครับ วางแข็งครับโอ้ยกเลยครับ แน่นอนจริง
ครับ
เก็บบางตัวใหญ่อยู่
ไม่ เราชักมาตั้งสองแล้ว
ไอ้ยา ยังเหลืออีกหนึ่ง คาดว่าตัวนี้เป็นอะไรครับ
มงเกิน
มองเกลื่อนนะโอเคไม่ใช่กากนะเกลื่อนนะ
เกลื่อน
โอเค
เปิดลังก่อนเปิดลังก่อน
เปิดลังก็เปิดลัง
เต็มรัง
โอ้ยเต็มลังแล้ว โอ้ย2 ชั่วโมงเลยครับยังต่ออีก เกมอันนี้ เกมอย่างเงี้ยเห็นไหมเกมใหญ่ เอาเลย ขันลงดิ้งวันนั้นนะ โอ้ปือเลย ชับตัวนี้ บาเร่บาเร่
มึงแค่อย่างที่บอกว่า มึงต้องไปเวลามันคุยกัน
เฮ้ย ตือแข้งอยู่เลย เอา วิถ่ายให้ เฮ้ย เรา เกมบางยักษ์ สุดยอดจริง
ตายนี่วันนี้ตับเก็บมา
ชูปลานะครับลูกพี่ เยี่ยม
มันเก็บว่างเอง ไม่ใบมั้ง
ยัง ไม่ค่อยว่างวิ ถ่ายคลิป ชูหน่อย ไอ้ยา ไอ้ยาหลังนะ เจอกันภาพนิ่งครับจับ
เก็บบ้างเลย
จับเลย
เก็บปุย
แกมปุย ยานะ ยักษ์ไม่เพชรเลยครับตอนนี้ เรามาเก็บภาพก็ได้ไม่ต้องรีบแล้ว ปลาเยอะแล้ว โอ้เรางงงัดอยู่ครับ ไต่เป็กไต่เป็ก
โจนะ
อะไรวะ
จับคู่ จับสายเลย ไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> เกมแล้วเนี่ย เกมใหญ่อะ เกมใหญ่
ดูบูเบเกอร์ครับ
งอดีงอดี ได้ตกดีไหมนี่วันนี้
ต้องกินดิ สวัสดีครับใช่ไหมจ้ะกินเลย
เฮ้ยเอาจาวิ่งไงไหน เกมบ้า ติดพุงมา
อยู่ไหนอะนี่
ชนเหมือนปลาหางนกยูงเลย
เดี๋ยว
ร้อยนัด
จ้าตัวที่สามย่าย่า ดังไหมล่ะ
ติดท้องมาว่าไม่วิ่งเร็ว
ย่าย่า ย่าย่า
ไอ้ยะ
ร้อยล้านโอ้ย
ได้ตกดีไหมกู เห็นไหมมันจิกใต้ลูกปลาเดี๋ยวเรากินเลย หางแข็ง
เห็นก็นับแล้วตั้มยังนับเลย
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เฮีย ผ่านเลย สุดยอด เก็บภาพ เนี่ยอะไรปลาเยอะแยะแล้ววันนี้ <laughs> ถ่ายคลิปดีกว่า
อยู่ไหนแล้ว
เหมือนปลาทุกตัว หางแข็งเหรอ หางมันเฉกด้วย ปลาเหี้ยอะไรวะ
หางเป็นเฉก เก่งเฉย
หางแข็ง เปล่า ติดค้าง ก็ยกเลยร้อยนัด
ทันแน่
สุดยอด แน่นอน ป่ากำลังนะถ่ายคลิปเล่นละ ทำอะไรครับทำอะไรครับ เอาคันจมน้ำทำไม เอาคันจมน้ำทำไม
ไปกินเหยื่อเป็นแล้วทีนี้ ชาติท้อ เรียกมาบนหลังกินไม่นี่เมื่อ ขึ้นไปยังไง
ห่างเข่ง ยกโชว์อีกแล้วครับ สุดยอดครับ
หนีไปอีกแล้วนะ
แน่นอนเลย บ้านนะครับ ชิมาโน่
ใช่ไปซื้อ
ล้วนๆนะ
โน่นออกไปหาปลา
ชิมาโน่ทั้งนั้นเลยครับ
ออกไปหาปลาด้วย เดี๋ยวบอกไปตั้งค่ายปลา
มาลองรัดไกลหน่อย เนาะ มาลองรัดไกลหน่อยนะ
น่าจะโดนแล้วเดี๋ยวไม่เดียว
อุ้ย ตัวเร่ สวยๆครับ
พอแล้วมา พอมา อ๋อ ได้ ทำไปแล้ว
ร้านนี้เด็ดครับ ปลาลายซีฟู้ด
ได้ไหมออน ได้อะ
บริกไปถ่ายคลิป
ว่าช่วงชุลมุนนั้นอุตส่าห์ถ่ายคลิปไว้ไม่ยอมตกกัน
เราสละตัวใหญ่ โดดบุบเยอะเด่น
น่าเดินน่าเดินเกือบบอบ
ยากยากยาก ยากยาก